แจ้งข่าวดีวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกห้า รัฐโอนเงินให้อีกกลุ่มนี้คนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเงินสดกดใช้ได้ เป็นเงินอะไรวันนี้บุ๋มมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ถึงเรื่องการโอนเงิน หนึ่งพัน บาท เป็นเงินสดกดใช้ได้ว่าสั้นเป็นเงินอีหยังตามให้แน่วันสินะ หนูก็เลยไปตามหาข้อมูลให้แล้วนะคะ ทุกคนก่อนไปรับชมใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ บุ๋มฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ บุ๋มกางปฏิทินให้ทุกคนดูนะว่า ในวันที่ สิบสอง ก็คือวันอังคารเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะได้รับเงินในส่วนของเงินเบี้ยค่าป่วยการของอสมและอสสนะคะ ซึ่งจะได้รับคนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งในวันที่ สิบห้า นั้นนะคะ เป็นวันหยุดพิเศษสำหรับราชการนั่นเองนะคะ ซึ่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกห้า เป็นวันอาสาฬหบูชา สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า เป็นวันเข้าพรรษา และทีเนี้ยมันเว้น หนึ่ง วันนะคะ ก็คือวันที่ สิบห้า นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์คือ สิบหก และก็ สิบเจ็ด นะคะ ทางทีนี้ทางรัฐบาลนั้นก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้ใช้เวลานะคะ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ยาวนานที่สุด ห้า วัน ก็เลยมีมติเห็นชอบนะคะ ครม.อนุมัติให้หยุดยาว ห้า วันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะทางรัฐบาลนั้นก็เลยจะทำการโอนเงินนะคะ ค่าป่วยการ อสมและอสส ให้ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกห้า นั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นที่มาของการโอนเงินในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายคนถามมาว่าในบัตรคนจนล่ะโอนปกติไหม บัตรคนจนโอนปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยุดราชการนู่นนี่นั่นเขาก็โอนตรงตลอดนะคะ ไม่มีว่าโอนก่อนหรือว่าโอนหลังนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมมาใต้คอมเมนต์วิดีโอได้เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มไปหาข้อมูลให้แล้วก็มาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ